ครับวันนี้ก็ขอสวัสดีนะครับ ยามเย็นตรงห้าโมงเย็นนะครับ ก็พามาชมต้นพันธุ์ อโวคาโดบรูนี่ที่ที่ว่าราคา สูงนะครับในท้องตลาดนะครับ เป็นสายพันธุ์ของไทยนะครับ ตามข่าวว่าเป็นพันธุ์ผสมระหว่างบูธเจ็ดกับปีเตอร์สันนะครับ ต้นนี้ผมเอายอดมาเสียบที่แปลงนะครับ ก็ยังไม่ถึงปีนะครับอันนี้แผลเขาครับเพิ่งเชื่อมกันนะครับ อโวคาโดบรูนี่นะครับ ก็เป็นสายพันธุ์ของอะโวคาโดของปากช่องนะโคราชนะครับ รสอร่อยนะครับ มีทั้งความมันความหนึบความหวานในตัวนะครับ ซึ่งอะโวคาโดบางสายพันธุ์จะไม่มีความหวานนะครับมีแต่ความมัน อันนี้บรูนี่นี้ เขามีทุกอย่างนะครับ หวานเหนียวมันหนึบในตัวนะครับลูกใหญ่ด้วย ราคาค่อนข้างสูงแต่ว่าเนื้อเยอะลูกใหญ่ ก็สมราคานะครับที่มาซื้อมาทานนะครับ เพราะว่าคุ้มค่าลูกลูกโตนะครับ ที่ไร่ประณิตานี่ก็ยังไม่ได้จำหน่ายกิ่งต้นพันธุ์นะครับ คิดว่าปลายปีนี้นะครับ ก็อยากให้ท่านไม่เคยเห็นต้นพันธุ์บรูนี่นะครับอันนี้ใบเขาก็ จะใหญ่กว่าปีเตอร์สันหน่อยนะครับ อันนี้ผมเสียบยอดในแปลงนะครับต้นนี้นะครับ ด้านข้างนี้ผมก็เอาบูเวียดนามมาเสียบนะครับต้นมีสองสายพันธุ์นะครับอันนี้เป็นบูเวียดนามนะครับ รอบทรงพุ่มนี้ผมใส่ขี้วัวนะครับ หรือขี้ควายที่จืดแล้วนะครับอันนี้ก็ไม่ได้ตัดหญ้านะครับผมใส่แล้วก็หญ้าขึ้นนะครับ แต่ว่ามีไส้เดือนนะครับดูนะครับดินอุดมสมบูรณ์นะครับ ครับ ถ้าท่านไหนที่รากเขาไม่เดินนะครับลองใส่ ขี้วัวหรือขี้ควายนะครับที่หมักแล้วนะรอบๆทรงพุ่มดูนะครับ เพื่อจะล่อไส้เดือนบริเวณถ้ามีไส้เดือนเขาจะมา มาทานหรือมากินขี้มูลวัวมูลควายนะครับ จะทำให้ดินดีขึ้นนะครับแล้วก็รากต้นไม้ก็จะเดินเดินดีนะครับดินฟูนะครับดินสมบูรณ์นะครับ ลองใส่ดูครับ ปุ๋ยอินทรีย์นะครับลองลองใส่ดูแต่ที่สวนผมนี่มีไส้เดือนเยอะนะครับดูนะครับปุ๋ยไส้เดือนนะครับ นี่ผมใส่ยังไม่ถึงเดือนนะครับยอดสวยนะครับนะครับใส่ มูลไส้เดือนนะครับลองลองใช้ดูนะครับอันนี้ประสบการณ์ตรงของของผมเองนะครับ ก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรนะครับใส่ มูลสัตว์นี่แหละนะครับ ถ้าเรามีขี้หมูก็ใส่ขี้หมูก็ไม่ต้องใส่เยอะนะครับที่หมักแล้วนะครับลองใส่ดูนะครับ มาดูอีกต้นหนึ่งนะครับเช่นกันนะครับ อันนี้ก็เสียบยอดในแปลงเหมือนกันอันนี้ต้นเล็กนะครับ เนี่ยครับก็แทงยอดสวยเหมือนกันนะครับ ต้นก็ยังไม่โตนะครับ ก็เสียบยอด นะครับนี่ก็เป็นแผลนะครับ เพิ่งเชื่อมกันนะครับบรูนี่นะครับ อันนี้ก็เป็นบูธเวียดนามครับเป็นแฟนซีนะครับ ก็อยาก ให้คนที่ติดตามไร่ประณิตาว่าอาจารย์ดูแลอะโวคาโดยังไงนะครับปลูกยังไงต้นอะโวคาโดสวยนะครับ ก็อย่าลืมใส่มูลขี้วัวหรือมูล ควายครับที่จืดแล้วนะครับเขาก็ชอบนะอะโวคาโดนะครับ ครับโอเคนะครับ วันนี้ก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับครับ สวัสดีครับ